นั้นก่อนตายเทวดาพระพุทธเจ้าบอกเทวดาจะปรารถนา3อย่าง 1. ขอให้ไปสู่สุคติ 2. ขอให้ได้ลาภ 3. ลาภที่ได้แล้วเนี่ยขอให้ไม่เสื่อมไป นะ อย่าให้เสื่อมจากลาภที่ได้ดีแล้ว นะ ภิกขุก็เลยถามพระพุทธเจ้าว่า อะไรคือสุคติของเทวดาเพราะเทวดามันก็สูงแล้วนะ พระเจ้าบอกว่าการได้เกิดเป็นมนุษย์นั่นแหละคือส่วนแห่งการไปสู่สุคติของเทวดา นี่นั้นก่อนตายเทวดาจะปรารถนาอยากได้เป็นมนุษย์ เวลาเทวดาจะตายจะมีอาการ5อย่าง เสื้อผ้าอาภรณ์จะเศร้าหมองดอกไม้จะเหี่ยวเฉานะ ผิวพรรณจะเศร้าหมองเหงื่อจะไหลออกจากรักแร้ เทวดาจะไม่ยินดีในทิพอาสน์ของตน ไอ้เทวดาคนอื่นเห็นอาการเทวดานี่ไอ้นี่ตายแน่ละมันมีอาการ5ละ ก็จะเข้ามาปลอบใจว่า ขอให้ท่านไปสู่สุคตินะ ขอให้ท่านได้ลาภนะ ขอให้ท่านตั้งมั่นในลาภที่ได้ดีแล้วนะ ภิกขุก็เลยถามไล่ทีละข้อว่า อะไรคือสุคติคือมนุษย์ อะไรคือการได้ลาภ พระองค์บอกว่าการได้มามีศรัทธาในคำสอนของตถาคตที่ตรัสไว้ดีแล้วนี้คือส่วนแห่งการได้ลาภ ดังนั้นถ้าโยมไม่เคยได้ยินได้ฟังพุทธวจนะหรือตถาคตภาสิตาเนี่ยนั่นคือโยมยังไม่มีลาภเลย จัดเป็นคนตาบอด หรือตาบอดหนึ่งข้างเพราะโยมอาจจะได้หนึ่งข้างคือได้โภคทรัพย์ในมนุษย์ แต่โยมจะไม่ได้อริยทรัพย์ เรียกว่ายังตาบอดหนึ่งข้าง แต่ถ้าโยมได้ทรัพย์ของมนุษย์ด้วยได้ทรัพย์ของผู้เจ้าด้วยเรียกว่าโยมเป็นผู้มีจักขุดีตาดีสองข้าง นะ นี่ผู้เจ้าจะเปรียบเทียบไว้ ดังนั้นการได้ศรัทธาในคำสอนตถาคตเนี่ย ชื่อว่าโยมได้ลาภ และเป็นลาภที่ไม่มีใครแย่งได้ด้วย ข้อที่สามคืออะไรภิกขุถามพระพุทธเจ้า การไม่เสื่อมจากลาภที่ได้ดีแล้วคือ การที่จะต้องไม่มี สมณะ พราหมณ์ เทพมารพรหม หรือใครๆในโลกดึงศรัทธาเราออกจากพระเจ้าได้ เรามาเกิดบนโลกเนี่ยเดี๋ยวคนก็แนะนำไอ้นี่แนะนำอันโน้นแนะนำอันนี้ ให้เราเขวจากพระพุทธเจ้า ให้เราไปวิ่งบูชาโน่นบูชานี้วุ่นวายไปหมดเลย นิยมโดนดึงไปละ ใช่ไหมแต่ถ้าโยมมั่นคงในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไม่หวั่นไหว ไม่สนใจ ไม่มีใครดึงไปได้ ศรัทธาของโยมไม่หวั่นไหว โยมก็กำลังเข้าสู่ความเป็นโสดาบัน เพราะโสดาบันอย่างน้อย มีคุณสมบัติ3อย่างแล้ว และถ้าโยมเพิ่มศีลห้าอีกข้อหนึ่งโยมก็เป็นโส